ทักทายสวัสดีเด้อทุกคน กินตำข้าวปุ้นนำข้อยเด้อ หน่อไม้ แซ่บจัง ตำซั่วข้าวปุ้น ปลาหมึกแล้วกะหอยสลิดเนาะ หอยจ้ะ ชิมเลย ต้นหอม หน่อไม้จ้ะ เผ็ดนัว มะเขือจ้ะ กรอบๆ ตำซั่วขนมจีนค่ะ ใส่ปลาหมึกค่ะ อือหือ